สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับมองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลลาร์ก็เสียวมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผมครับแนวทางที่เสี่ยวมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งในมื้อนี้นะครับเป็นของปู่72ครับพี่น้อง ดอลลาร์ได้ลงไปแล้วนะครับคลิปก่อนนี้นะครับปูไข่มา08กับ18นะครับพี่น้องนะครับปูบอกว่ามาลางแน่นอนนะครับผม รอบนี้นะครับก็เลยมาตามอีกว่าปูสีมีหยังเพิ่มเติมให้บ่สิมาตามเลขบนน้ำพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้นะครับเฮาสิมาติดตามไปนำกันนะครับว่าปูสิมีหยังเพิ่มเติมสิมีหยังเปลี่ยนแปลงนะครับหรือสิได้เลขบนไปนำนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
นึงอาจได้สามตัว
ครับ
<laughs> มีเท่านี้ละเอามีแล้ว
มิสซัมนี่ก็จะบ่แม่น3883บ่ปู
มันก็เป็นไปได้บทนั่นละแต่ว่าจักมันจะเป็นตัวใดแต่ว่า
ครับ
หรือตัวนี้มาพาหรือตัวนี้มาพาก็บอกแต่แน่ๆคือสามตัวนี่
ครับผม ครับ
ที่ว่า
คือชุดบนนี่ก็คือต้องมี3มี8มี6
แมนเอาตัวนึงออกเอาสองตัวมาพาอย่างนี้นะเข้ามา
ครับ
จะเข้าทีเอาหรือเอาบ้านน้ำปั่นกับบอกบ่ถูก
ครับ
แต่แน่ๆคิดว่ามันสามตัวอาจจะมาสองตัว
ครับ386อาจจะมา2ตัว
แมนหรืออาจจะมาทั้งสามตัวก็บอกบ่ถูก
ครับ ครับผม
คือมันเด่นๆนะตามคำนวณมึง
บ่แน่ดิครับ อาจจะเป็น158ที่ครับปู
158ถ้า158มันบ่สู่68ไปเด้
สู่68ประเด็นบ่
แมนบอก
68
หกงามกว่าหา
6งามกว่า 5โอ
แมน มันจะซ้อนกันห้ลายกัน
ครับผม
คือมันนั่นมากันแล้วว่า ตัวนี้มันจะซ้อนหลายกว่าแล้ว
ครับปู
หกนะคือทางเดินของหก
ครับถ้ารัก
บักหามันมาหลายงวดแล้ว
หามาหลายงวดแล้ว
แมน
ครับ
ถ้ารถมาตัวนี้มา คือตัวมันเด่นคือตัวนี้แหละ
ครับ
เด่น
เด่นคือบักหกนี่เนาะปูเนาะ
แมนเด่นก็หา
ครับเอาปูไอชุดล่างนี่ฟันธงได้มันบ่ครับนี่
แมนก็นี่ละ ลองคู่คือเก่าล่ะนี่เฮาแค่กันนะเจ้
ปูได้ลอตเตอรี่ไว้หรือเปล่าปูได้ตัวใด
ลอตเตอรี่ใช่ละโอ้
ครับปู
ลอตเตอรี่681แล้วครับอันนี้ละอัน6086นี่ละสามดาวทาง 086608
ครับ ครับเอามาเบิ่งน้ำเนี่ยปูครับเพื่อได้ครับ เพิ่นอยากตามน้ำปู
เดี๋ยว ลอตเตอรี่ให้ไหม
ครับปู ครับ ตัวที่ปูซื้อก็มีตามนี้เนาะปูเนาะลอตเตอรี่ครับท่านผู้ชมครับ18
แมน นี่18กับ6886นี่แหละ
ครับ
ตามนั้น
18 68 86 60
แมน
60น้ำหมอปู
เขาก็จับนี่หกนี่เขาก็จับ
โอ้ ครับ
ก็จะสิมาหนาใดนะ
ครับ
ถ้าเนี่ยคือมาแปดละมาแปด
ครับ
คือนี่ตัวนี้คือตัวอย่างนี้นะนี่
ครับ
068
เน้น 68
แม น68
โอ้แต่ตัวที่ปูจับให้นี่บ่มี68ที่ปูหลัง
68 เป็น6เนี่ย มันอันนี้มันเขาก็เลี้ยงใช้บน
เน้นสิบน
ก็นี่เด้สามมีสามมีแปดมีหกนี่นะเขาสิขยับอวยนะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
อืม อันนี้คือล่างก็นี่แหละ
ก็สั่น
เขาเอาตัวสุดนี่ละไว้นะล่าง
ครับ อืม
8008น้ำนะ8008
ครับผม
ก็สั่นเลขสามตัวนี่คือสีเดาบ่ยากหรอกนะคะว่าปูสีให้ตัวใด
ก็เท่านั้นแหละก็
ค่ะ
นี่ก็สามตัวนี่แหละตัวจักสิเอาตัวใดใส่นี่อันที่อ่านมา861ได้
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
คืออยู่นี่ถ้านั่นไปก็ เด่นๆเนี่ย68กับ61ไปสั่น
โอ้
ครับ
บนนั้นอย่างนั้นก็สิมีสองตัวเลยล่ะแต่ว่า
ค่ะ
อืม
สิหาซับทางมันนั่น
ครับปู
นี่ทางมันตัวนี้แหละทางมันนะ
อืม
คือว่าเขาบางทีก็สิลงสามตัวให้นะ
ครับ
เนี่ยก็มีซ้ำนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยก็ได้สู้เลยละ ซื้อออกมามันซื้อมาได้มันหามาได้หาได้ซ้ำนี่นะลอตเตอรี่นะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ไปใส่
แต่ว่าสัตว์เดาบ่ยากหรอกค่ะสงสัยจะต้องเป็น068แน่นอนเลย
มันก็เป็นได้ 068
ค่ะเพราะว่าปูบอกว่าให้เน้นตัวนี้เนาะค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม068 086กับ
ค่ะ
ปูอาจ
คือจับบนจับ8อาจ 8008
ค่ะ
ครับ
86 68 8
อืม
8ทั้งใดๆนะ
ครับ
แค่นี้แหละเนี่ย
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ถ้ารถมากคือ61
ครับลอตเตอรี่ปูนี่ได้ครับผม ครับ ปูถูกแทบทุกงวดแหละครับผมครับแต่ซื้อตามนี่ครับผม ลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งครับ
บางทีสมังก็บอกถ้าบอกกลับมันบอกอะไร ประมาณ ลอตเตอรี่กันได้กลับไปนี่ก่อนนี่กลับไปเด้
<laughs> ครับอ่า
8668ด้วยนี่กลับไป
ครับโอ้เน้นตัวนี้บ่ปู8668
86มันก็ เปอร์เซ็นต์คือเปอร์เซ็นต์6 ตัวจังถูกนะคิดว่ามันเป็นบน
ครับ อื
ค่ะ
ม
ถ้าว่า6ตัวมันก็ว่าได้ก็ฟรี
และก็18เน้นตัว18เล่มโนปู
1881นี่ 181 มันก็มีเปอร์เซ็นต์มันมาล้างก็ได้นะเปอร์เซ็นต์มันนะ
1881ตัวเน้นเลย ครับ อืม
ถ้าเดือนหนึ่งคือมันเดินมา
ครับ
มันเดินหลายงวดแล้วถ้าเดือนมันคือมาลางนะ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งนะ
สามตัวครับ เบิ่ง ถ้าท่านใดเนาะครับเนาะต้องการสามตัวนี่ครับ860 068นี่ครับปูซื้ออยู่แค่นี้860 068ครับ แล้วก็18ครับผมนี่ครับ
คือตัวมาเปลี่ยนหรือแบบหนึ่งละเอาหาไปใช่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งมาพาก็ได้
อยากได้1186มันว่าปู
186อัน
186168
861ไปสนะ
ครับ
มันผันบะมี
อืม
ได้ศูนย์
ก็ได้860 086 068
แมน แมน บ่เห็นหนึ่ง
ครับ
หนึ่งกับห้ามตอนหนึ่ง
อืม ถ้าบนจะอยู่ในเนียนบ่ปู386เนี่ยบ่เด็กสามตัวนี่
นี่ละ นี่สามตัวเราเอา คิดว่าสามตัวจะมีอยู่สองตัว
ครับ อืม
หรือจะมาหลักใดเนี่ยคือเป็นคู่ตัวได้
ครับ
สามตัวนี่
อืม
แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งมันจะได้สามตัวนะ
ครับ
นั่นแหละ
อืมอืม
จับถูกก็คิดว่า น่าจะมีเห็นอยู่ดอก
ครับ
บางทีเขาก็จับบ่ถูกคือกัน ทางเดินมันดีนี่สามตัวนี่ อยู่นี่
ครับผม
ทางเดิน คืออาจจะมาน้ำกันกับบอกบ่ถูก
อาจจะมานำกัน
ลอตเตอรี่มัน แม่นลอตเตอรี่มันก็
ครับ
หาซื้อบ่ได้คือตัวเขาคิดนะ <laughs> มันมีแต่ได้วัดได้สำนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันใบเต็ม
ถ้าวิ่งวิ่งล่างในปูถ้าคนมักวิ่งนะครับใส
คือให้หนึ่งตัวเดียวรถหนึ่ง
ล่างนี่วิ่งหนึ่ง
แมน
คือวิ่งหนึ่งเล่นมาปูเพราะว่าปูจะเน้นที่18ไอ้1หา16นี่
แมน คือนี่
จับชุดนี้เห็นบ่
เขาจับใส่ขึ้นนี้นี่จับจับอะไรมาหันมันนั่น
ครับ
สูตรนี้มันอันนั่นเด้งวดกว่านี่มันลดมาเป็นนันราง
อืม ครับ ครับ
ตาสมามันมาบ่นหลายกว่าราง
ครับผม
นี่วัน
อืม
นี่เห็นปะ
ครับ
มันมาชนเด้เจ็ดน่ะ มันมาเป็นรางนะ
ครับ
อันนี้ลดมามาเป็นเจ็ดตายังพันลดสูตรนี่
ค่ะ
ตาลดมาเป็นรางนะนี่มันมาชนกันบัดแต่วันนี้มันมาชนขามันยังหมองเก้านี่
อืม ครับ
ยังคือตัวนี้
ครับ
คือหากระหมกนี่เขาก็ไม่ใช่เลยหนึ่งหาหนึ่งหกไว้ให้กลับไว้น้ำ
ครับ
ค่ะ
พยายามกลับไว้
อืม
มันก็ ล้างง่ายๆดอก
ครับ
บ่หลายเลขบ่หลาย
ครับ
ถ้าหา หอดมือมันจะซื้อได้บ่ท่าน
อ่าเนาะปูเนาะ
ก็ได้เลขชุดนี้
ครับแต่ว่าปูมักคือ6886
มันก็ แม่นโยมมี68กับ61นี่แหละประเภทนะมีสองคนนี่
ครับ อืม
คิดว่าถามว่ามาตัวนี้ได้เกิดตัวนึงแหละ
ครับ
ถ้าตามทางเดือดมันส่วนมากตัวนี้มันก็ขยันนี่
อืม ครับ
661ตาตัวเด่นมันคือแบบ8เนาะ
18 18เอาตรงๆเนี่ยเนาะปู
1881 แมนมันก็ต้องกลับไปตัว
1881 ครับ
คือเขาเน้นถ้าเน้นตัวเดียวแหละ
อืม ถ้าวิ่งล่างวิ่งหนึ่งตัวเดียว
แมน
วิ่งล่างวิ่งหนึ่ง ครับ
คือตามสูตรมันนะ ถ้าลดมากอ่ะนี่มันสูตรนี้
อืม
ทางเหลือมันตัวนี้ตามันมาหลายงวดแล้ว20กว่างวดแล้วถ้าลดมากอ่ะคือเป็นได้คือถ้าพลาดมากแต้มเดียวนะ
ครับ อืม ครับ
ถ้าล่างพลาดคือแค่เป็นสองมาพาได้
อื ม
คือพลาดนี่บ่เกินนั่น
ครับ
ค่ะ
คือ012นี่ชิมีเห็นลางนะ
ครับ
012เขาเอาเท้ามามันสิหลายตัวพอด
ครับ
เขาก็เลยแค่นี้
อืม
คือรถเนี่ย012นี่ล่างนี่ทารถเนี่ยบ่เกินแต้มเดียว
ครับ
ค่ะ
ห้ากับหกนี่หกเด่นกว่ามันบ่ปู
แม่นหกเดือนก็หาหกเนี่ยทางเดินมัน
อืม ท่านเป็นไปได้หาแปดหกแปดนี่จะมา68นี่จะ
แห้งก็หา
แห้งกอ
แมน
โอ้ครับ
ถ้าเป็นไปได้ทุกอย่างแหละ
ครับผม
ถ้าทางเดินมันทางนั้นมากคือตัวนี้
ครับ
จะไม่แห้งก็หา
อืม
ว่าหามันอย่างหลายหมดเลย
ครับผม
สรุปแนวทางของปู72นะครับพี่น้องนะครับบนเนี่ยปูยังท่านได้ปล่อยแบบเต็มนะครับผมปูเว้าเกินมาซื้อเนาะพี่น้องเนาะนะครับอันนี้ก็คือปูยังเน้นลางให้คือเก่านะครับส่วนตัวร่องลางปูให้มาเพิ่มอีก1หากับ16ครับพี่น้องตัวเด่นของปูยังเป็น08กับ18แต่เด่นสุดที่18ครับพี่น้อง อันนี้คือลางเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมส่วนบนนะครับปู่เพิ่นบอกว่าสิปล่อยในวันที่ 13 นะครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมรับฟังกันเบิ่งกันแล้วกันว่าปู่สิปล่อย 13อีหลีบ่นะครับผมเฮาจังรอติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายังสิพอเดาออกนะครับตามที่ฟังในคลิปนะครับว่าเลขบนของปู่นาที่เป็นตัวใดนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ